อ่าทั้งหมด
ได้แสนสี่หมื่น
อ่า
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ได้แสนสี่หมื่นนะครับนี่เฮาบ่ต้องถ่ายมันแห้งเลยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนนะครับมือนี่นะครับช่องนิตอินชาแนลเฮานะครับ สิพามาเบิ่งนะครับเขาอัด ข้าวโพดนะครับ อัดให้สัตว์นะครับพ่อแม่พี่น้อง
แป้งมันน่ะแป้งข้าวโพดแป้งนั่นน่ะ
โอ้นี่บ่
ครับ
ครับ นี่แล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่โอ้กินได้เลยไรนี่
กินได้เหมือนกันครับ เอาไปจีไปย่างได้ ก็แซ่บ
<laughs> ว่า
ผู้เฒ่ามากิน
นะครับงามๆนี่เขาจะเอาไปบดเฮ็ดอาหารสัตว์นะครับนี่ เอาไปสับนะครับ นะครับอายุประมาณอายุประมาณเก้าสิบมื้อนะครับเขาสิซื้อนะครับ ไปอัดเฮ็ด หัวอาหาร งัวนะครับ จักโล ไอ้กระสอบหนึ่งจักโลดิ สิบแปดโล นี่นะครับการ พิธีการการเฮ็ดเนาะครับ กระสอบหนึ่งเขาสิใส่อยู่ประมาณสิบแปดกิโลนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับที่สิให้เขาไปเหมาเกี่ยวกับข้าวโพดนะครับก็ได้นะครับ
สองครับ
ศูนย์ เก้า แปด
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้า หนึ่ง เจ็ด
เก้าศูนย์ สี่สอง
เก้า ศูนย์ สี่ สองนะครับเดี๋ยวผมสิใส่เป็นหมายเลขขึ้นให้นะครับผู้ใดสนใจ ซีซีให้ไปเหมาข้าวโพดนะครับก็ติดต่อเพิ่นมาได้นะครับทีมงามขั้นค่ายทีมวสันว่าอยู่ใกล้
เฮายังแบบบ้านๆ
นี่นะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับวิถีชีวิตแบบบ้านเฮานะครับม่องนี่ศรีสะเกษเด้อครับ
หมองนี่มันก็ได้
สวัสดีครับสพ
ยัง
มาเล่นน้ำ
มากันเข้า
เฮ็ดอีหยังตอนนี้
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดข้าวโพดแหละเนาะ
บ่เขาเขารับซื้อเฮาเลยบ่
เขาจะรับซื้อตัวกันในเฮาหยังเฮาก็เมากันที่นี่
บ่เหมาเหมาเนี่ยอะไรอ่ะ
เมาแบบว่ากันไปเลยเลยเออทั้งหมดนี้
ได้แสนสี่หมื่น
เออ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ได้แสนสี่หมื่นนะครับนี่เฮาบ่ต้องถ่ายมันแห้งเลย
เออเฮา
นี่เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบเบอร์แล้วก็พี่น้อง Facebook ทุกคนครับ
ครับผม
พอดีเอ่อคันค่ายทีมนี่ฝากขายเอ่อสินค้าเนี่ยสนับสนุนทางชาวศรีสะเกษบ้านเฮานะ
ครับผม
เพราะว่าสิได้มีรายได้แต่ละคนก็บ่ต้องไปกรุงเทพ
อ่า ครับผม
ก็เลยผมมีแนวความคิดว่า จากที่เคยให้มันสุกแล้วก็มาเกี่ยวขายมันก็น้ำหนักมันสิลดอายุมันก็สิยาว
อ๋อ ครับผม
ผมก็เลยมีแนวทางว่าทางเลือกอีกทางหนึ่งว่า
มีทางออกให้เกษตรกรอีกทางหนึ่งว่าสันเถาะ
ครับ ก็เลยว่าบดดีกว่าในอายุมันหน่อยกว่ามันสิได้ไวได้ปลูกไว้
ครับผม ฮะ
สิได้มีเงินหมุนเวียนไว้ไว้
อ๋อนะครับ
ที่นี่สำหรับเอ่อเกษตรกรที่ว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงแพะ
ครับ
ก็สามารถติดต่อผมได้เพราะว่ามันมันสามารถกินได้
ครับผม
เก็บเก็บเก็บได้สามเดือนพุ่นละสี่เดือนพุ่นละ
คัน ครับผมคันอยากได้หัวอาหารว่าสันเถาะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนี่ครับผมก็ให้ติดต่อมาทีมนี้ได้เนาะครับ
แมนครับ ข้าวโพดหมัก ผม
โอเคนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ